เมียสมิงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังถือปืนอยู่ และเดินเข้าไปในป่า เขาเป็นพรานและเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนะ เขาก็เลยเดินไปพบผู้ชายคนหนึ่งนอนแลบลิ้น ตาถลนอยู่ ไส้ทะลัก โอ้โห แล้วเขาเห็นรอยเท้า และเขาก็บอกว่า นี่คือเสือสมิง เสือสมิงก็แห่วิ่งหนีไปเข้าไปในป่า ผู้ชายคนนั้นก็เลยนายพรานใช้ปืนยิงเสือสมิงเข้าไปที่ท้องและตา เจอกระสุนอาคม แกไม่มีทางรอดหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเสือสมิงก็โมโห สายตาอันเครียดแค้น มึงนิดว่ามึงจะหนีกูได้หรือเสือสมิง เสือสมิงก็หนีไปและได้ลูกปืน และก็เสือสมิงไม่ไหวแล้ว ก็กลายเป็นคนเลือดก็ไหลเต็มทางเลย เขาก็เลยนายพรานก็เลยตามไป จนไปพบเจอบ้านหลังหนึ่งและเขาไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเลือดไหลออก แกนี่แหละไอ้เสือสมิง กูไม่ใช่เหรอผู้ฆ่าคนมากมาย ฮ่าฮ่าแกนี่แหละเป็นคนฆ่าคนในหมู่บ้านตาย เป็นไงล่ะ เจอลูกปืนของฉันไป อ๋อไม่ไหวแล้ว แกมึงยิงผิดตัวแล้วไม่ใช่ข้า ผิดหรือเปล่าไม่รู้ที่มึงสมควรตาย เขาก็ยิงปืนใส่เสือสมิงนอนตายไปเลย แต่แล้วก็มาเจอผู้หญิงอีกคนนึง แท้จริงแล้วคนนี้คือเสือสมิงสาวที่เป็นคนฆ่าผู้ชายเมื่อกี้ แล้วเขาก็โมโหเมื่อเห็นแฟนหรือสามีของเขา นอนตายจมกองเลือดอยู่เนื่องจากโดนปืนยิง และแล้ว หญิงคนนั้นก็โมโห ก็แกทำอะไรพี่ขอยของฉัน ฉันจะฆ่าแก มาสิ ฉันจะยิงด้วยปืนอาคมเจ้าเสือสมิงไล่ และแล้ว เขาก็วิ่งเข้าไปในป่า ผู้ชายก็วิ่งหนี แล้วไล่ล้มลง และแล้วเสือสมิงก็ตามเขาไป มาแล้วเหรอไอ้ฆาตกร และแล้วเสือสมิงก็พูดเขาว่า มาเหอะ ฉันจะฆ่าแก แกเป็นเสือสมิงสาว เขาก็ร้องห่มร้องไห้ และเขาก็หัวเราะ และเขาก็เดินไปเป็นผี แฮ่แฮ่แฮ่ นายพรานก็เลยใช้ปืนยิงเสือสมิง ฉันก็เป็นเสือสมิงเหมือนกัน แล้วก็ได้กัดกัน แล้วผู้หญิงก็ตายไปบนจอมเรือดื่มกินของพรานสิงห์ พรานสิงห์ก็เป็นปีศาจพรานด้วย และได้กัด ผีผู้หญิงเมื่อกี้ตายไปด้วย ฮ่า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 